สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะคะ สวัสดีตอนเย็นๆ มาแล้วครับ ดูดู หญ้าบ่กินหอบหญ้ามายายเต็มสระเต็มคอกเอ้ย เพชรจ้า หอบหญ้ามาถิ่มเต็มคอกเลย วันนี้ได้ของเล่นชนิดใหม่นะคะ แม่แม่ดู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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้ล้อรถมาอันใหม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าหัวซุบเข้าไปเด้อ หัวซุบเข้าไปออกบ่ได้เด้อ ของเล่นชิ้นใหม่ ล้อรถ ยางรถ ยางรถเอามาใหม่ เอา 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 อันนี้ใหญ่กว่าอันเดิมครับ อุ้ยอุ้ย ขับรถแล้ว ไปเลย ไปเลย อ่ะ เบิ้ล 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 อุ้ย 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 อะไรออกข้างล่าง อะไรออก เออ จ้า เอาอะไรออกมาข้างล่างนะ ล้อรถอันนี้จะแบนกว่าอันก่อน เอา เอา จะขับรถแล้วครับ จะไปเที่ยวไหน จะขับรถไปเที่ยวไหนเนาะ รถมีล้อเดียว รถมีล้อเดียวครับ นี่ นี่ อันนี้จะไม่หนัก จะไม่ค่อยหนักเหมือนอันก่อนนะ อันก่อนจะหนัก อันนี้บ่ค่อยหนักปานใด เอามาเลย เร็ว ขับมาพี่ ขับมาพี่ ขับรถมา ขับรถมา เร็ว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  ฮะ เออ บ่ค่อยกิน มีแต่ลูก มีแต่ลูกมันเขามากิน ผู้ใดมาน่ะจ้า ใครมาเนาะ ใครมา เร็ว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  จ้า จ้า ใครมา ใครมา มาดู ใครมาหา ใครมาหา ล้อรถเอามาใหม่ <laughs> ล้อรถ ล้อรถเพิ่งเอามาวันนี้ เออ เออ ดีใจ ดีใจ เอ้ย ดีใจ พี่มาหาดีใจ เออ พี่มาหาดีใจ ดีใจ เอา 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 อุ้ย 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 เอา
แม่น้อยหน่าก็เอาได้
<laughs> ไปจกกินหญ้านำปากเขาตัวแม่น้อยหน่า จกกินหญ้านำปากอรทัย กินไม่รู้จักอิ่ม เอา เอา
ถูใหม่ก่อนละ
เอา นี่เด้พี่อรทัยตัวดำปื๊ดเลย อาบน้ำมาใหม่ๆ อาบน้ำมาใหม่
แม่ก้อนบ่ได้ไล่แล้ว เปิดโทรศัพท์บ่ได้
เฮ็ดหยัง เอาเลย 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 เอาอรทัยเข้าไปเลย เข้าเลย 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 เอา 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 อรทัยขวมเลย ขวมไปเลย ขายาว ข้ามหัวไปเลย
ไล่ได้อยู่พ่อเตื้อย แต่ว่ามันกลับหน้าจอลอยนอนบ่ได้ เป็นไรตั้งแหม
มันเป็นอะไร
อ้าว
มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร โทรศัพท์ เอา เอา เออ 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 เอา อยู่บ่เป็นเลยเพชรจ้า จ้า อยู่บ่เป็นเลย เอ้า ทักทาย
ไม่
แม่น้อยหน่าอายกับอรทัยน่ะ สีคนละสีเลยดิ <laughs> แม่น้อยหน่าบ่ได้อาบน้ำ สีคนละสีเลย เฮ้ย เฮ้ย ไปไส ไปไส อรทัยอยากเข้าไปเนาะ เอา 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 เด็กน้อยก็เป็นฟุดฟัด ฟุดฟัด เอา เอา เอา
คือบาปนะ
นั่น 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 มารุ่นแรกเนาะ มารุ่นแรกเนาะ เห็นพ่อเตื้อยกอดลูกบ่ได้เลย แม่น้อยหน่าหวง
หวงลูกเลยนี่ บ่ไปดอก
เออ เห็นพ่อเตื้อยกอดลูก
เลี้ยงบ่ไหวดอก
แล่นใส่เลย
กินหลายโพด
<laughs> ดื้อนะมาเบิ่ง
มีนมให้กิน
ดื้อด้วย เลี้ยงไม่ไหวดื้อ แต่พ่อลือยังยอมเลยเนาะ หมู่บ้านก็พ่อลือดากทางขี้ดินแท้หมู่บ้าน ขาบ่ดีเนาะ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ย อุ้ย แม่น้อยหน่าก็ซื้อ ได้ละติ ได้ละติโทรศัพท์ มันขึ้นลายใด มันเป็นแบบใด หมู่เฮ็ดเด้อโทรศัพท์นี่ อยากออก อยากออกมาหาเขานี่แล้ว อยากออกมาหาพี่นี่แล้ว อรทัยไปเฮ็ดงานไสคือเขียนหน้างามแท้
โอ้ย ก็ไปถ่ายแบบโครงการอันนี้
เด้
ถ่ายคือโครงการน้อยเลย อ้าว
คนละสีแม่น้อยหน่ากับอรทัยคนละสีเลย เอา เอาส้นกันแล้ว เอา เอาส้นกันแล้ว เอา เด็กน้อยก็แกล้งหัวอยู่ <laughs> เป็นหยังเด็กน้อย เด็กน้อยหงุดหงิด หงุดหงิด บ่ออกบ่ได้บ่ เด็กน้อยหงุดหงิด หงุดหงิด อยากออก อยากออกมาหาพี่ออกบ่ได้ ส่ายหัวอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เอา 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 เป็นหยัง เป็นหยังจ้า อยากออก ให้พี่กอดหน่อย พี่กอด กอดเด้อ กอด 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 นั่น นั่น จ้า ให้จะได้สิมีเสียง เอา เฮ็ด
นั่งเล่นห่วงยาง
เสียงคือพี่อรทัย เฮ้ย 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 กลัว กลัวพี่หายไปแล้ว ย่านพี่ไป เอ้ย ย่านพี่ไป เอา เอา ย่านพี่ไปแล้ว เอา พุ่น ทางพุ่นก็ฮ้องแล้วก็ต้มอึ่ง นั่น พี่อรทัยสิไปแล้ว กอดไว้เลย กอด กอดน้องเลยนะ กอด น้องหงุดหงิด ผมหงุดหงิด หงุดหงิด ผมอยากไปหา ผมอยากออก เออ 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 โวยวาย เด็กน้อยโวยวาย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห หัวตำไม้ เอา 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 อุ้ย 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 หงุดหงิด เด็กน้อยหงุดหงิด ผมหงุดหงิดครับ เออ ฮะ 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 เอา อุ้ย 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 อรทัยกอด กอด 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 แม่น้อยหน่า อุ๊ย ไปเล่นดินที่ยังละนั่น ฮะ อากาศก็ฮ้อนฮ้อนเนาะมื้อนี้ อุ้ย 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 เดี๋ยว ตังสิค่ะ หาว หาว เออ อยากออกมาหาเขา เออ โวยวาย โวยวาย เด็กโวยวาย เด็กน้อยโวยวาย จ้า บ่ได้สิมีเสียง ฮะ สวัสดีครับ บ่มีเสียง เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีเสียง เอา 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 กอดขาพี่มัน กอด กอด เออ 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 อยู่บ่เป็น เด็กน้อยอยู่บ่เป็น กระวนกระวายอยู่บ่เป็น อยากออก นั่น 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 เอา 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 แม่น้อยหน่า เอา เอา อยากได้เฮ็ดคือเขา อยากเฮ็ดคือเขาบ่ จกปาก จกปากพี่อรทัย เออ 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 พี่จับปากบ่ได้เลย เป็นหยัง เออ เป็นหยังบ่ให้พี่จับปาก พี่จับปากบ่ได้เลย เอา เอา เป็นตะคริวเลย เด็กน้อยเป็นตะคริว เด็กน้อยเป็นตะคริว เอื้อ เอื้อ พี่สิไปแล้ว พี่ไปจากเด้อนี่ เอื้อ เอื้อ ไป ไป อื้อ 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 อยากออกแต่ออกไม่ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
อยากออก
สวัสดีทุกท่านนะคะมาแล้วมาใหม่มาใหม่
เออ เอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นนั่นนั่นมึงมึง
เข้าในช่อง ทุก
มึงอุ้ยอุ้ยอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ
และก่อนเดินเที่ยวไปหาน้องก่อน
ถ้าออกคอกนี่ให้ไปกับพี่อรทัยได้เลยนะ
ดูกันนะคะนี่ก็
บ้านไปไหน
นานๆเจอกันน้อง
จะแล่นไปทางไหนฝันกันอยู่ใน
จ้านะคะนานๆ
อ้อมคอกนี่แล้ว
นานๆเจอกันนะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะสวัสดีทุกท่านจ้า สวัสดีในช่วงเย็นนะคะสวัสดีในช่วงเย็นจ้าแม่
คนละสีเลยคนละสี
โอ้ยหางสี่เดี๋ยวให้หางสี่ ไปเล่นกันน้องน้ำมันต์ยังเห็นลูกนะ
น้องก็ตัว น้องก็วนก็ว่าอยู่อยากออก
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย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  เอาเอา ยกหางเลยอรทัย อุ้มขึ้นเลยอุ้มขึ้นเลย อรทัยอุ้มขึ้นเลย
น้องกลับบ้านน้ำลูก
อุ้มน้องขึ้นเลย อุ้มอุ้ม <laughs> อุ้มกลับบ้านเลย
น้องกลับบ้านได้ลูก
น้องแม่หน่อยหา
พูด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 
นะสวัสดีทุกท่านนะ
แม่น่ะก็ไปแห้งขนาดรุนแรง
ค่ะพี่สาวน้ำนิ่งกับน้องชายนะคะ
รุนแรงรุนแรงมาก
จ้า ดูนานๆเจอกันนะคะนานๆเจอกัน นานๆเจอกันนะคะ
เอา
อุ้ยอุ้ยขอกอดหน่อยขอกอดหน่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยขอกอดหน่อยครับผมอุ้ยดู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 แม่น้อยหนาหวงลูก
แห้งก็บ่ได้แม่น้อยหนาเพิ่นหัว
แม่น้อยหนาหวง
แม่น้อยหน่าหวงยันพ่อเตยเอาน้องยันพ่อเตยเอาลูก
นานๆเจอกัน
แม่น้อยหน่าหวง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะก็อย่าลืม
หวงหวงแม่น้อยหนาหวงลูกชายนะคะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้เราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่
แม่น้อยหนาหวงลูกชาย
น้องพลอยเพชรจ้าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
การ แม่นะคะ